Checklist ค่ะ 5 ข้อนะคะว่าเราแก่ไปไหม 1 เช็คที่อายุค่ะ ถ้า 35 ปีเป็นต้นไปเนี่ยนะคะ ให้รีบเข้าไปตรวจแล้วนะคะ ถ้า 1 ปีไม่ท้องนะคะ เป็นวัย cut off นะคะ คุณภาพไข่และจำนวนฟองไข่ลดลงอย่างมากนะคะ สวัสดีค่ะแม่ๆพบกับครูก้อยจาก Baby and Mom นะคะ วันนี้เรามีนัดไลฟ์สดกันนะคะสำหรับวันนี้ค่ะหัวข้อไลฟ์นะคะ 5 checklist แก่ไปไหมที่จะท้องนะคะ checklist ข้อที่ 1 พร้อมนะคะ ว่าเราแก่ไปไหมแน่นอนค่ะ อายุค่ะ วัยที่ทางการแพทย์เนี่ยนะคะเขา cut off เอาไว้ว่าเป็นวัยที่มีบุตรยาก คือผู้หญิง 35 บวกค่ะ ผู้หญิง 35 ปีขึ้นไปเนี่ยพูดง่ายๆว่าเป็นวัย cut off นะคะในเรื่องของการเจริญพันธุ์ตามสถิติทางการแพทย์รวมมาทั่วโลกนะคะ พูดง่ายๆว่าถ้า 35 ก็เริ่มท้องยาก มันเป็นวัยขาลงของผู้หญิง ถ้าอยากจะมีลูกก็ควรมีลูกก่อนตั้งแต่ 35 พอคุณ 35 เนี่ยคุณจะมีลูกยาก มีลูกยากเพราะอะไรคะ เพราะคุณภาพไข่มันด้อยลงอย่างมากจำนวนฟองไข่ก็ลดลงด้วย บางคนไม่ทราบคิดว่าไข่ผลิตขึ้นมาใหม่ได้เสมอ ไข่ไม่ได้ผลิตใหม่นะ ตั้งใจฟัง รังไข่มีหน้าที่ผลิตไข่ก็จริง แต่ว่ามันผลิตมาตั้งแต่ตอนที่คุณแม่เป็นทารกเพศหญิงอยู่ในท้องของคุณแม่ของคุณน่ะ รังไข่มันผลิตไข่แล้ว แล้วไข่ที่มันถูกผลิตเนี่ยนะหลายล้านฟองนี่นะคะ มันจะค่อยๆฝ่อสลายไปตามอายุของเราที่มากขึ้น เพราะเมื่อเรามีอายุมากขึ้น มันก็จะมีอนุมูลอิสระในร่างกายเนี่ยมากขึ้น พูดง่ายๆว่าเหมือนเราแก่ลงทุกวัน อนุมูลอิสระมันก็ทำลายให้เราแก่ ผิวเราก็เหี่ยว ผมเราก็บาง กระดูกเราก็เริ่มพรุน หรือบางคนเนี่ยอนุมูลอิสระทำร้ายร่างกายมากๆ ถึงขั้นเป็นมะเร็ง เพราะฉะนั้นเนี่ยอนุมูลอิสระมันทำร้ายร่างกาย ยิ่งแก่ก็จะยิ่งสะสมอนุมูลอิสระมากๆ ไข่มันก็จะถูกอนุมูลอิสระเนี่ยทำลาย มันก็จะเสื่อมสลายไป เพราะฉะนั้นตอนที่คุณเป็นทารกเพศหญิงอยู่ในท้องคุณแม่คุณรังไข่คุณผลิตไข่ มีไข่อยู่หลายล้านฟอง แล้วไข่ก็ค่อยๆฝ่อลงทุกวินาที จนกระทั่งคุณคลอดออกมา เป็นทารกเพศหญิงไข่จะเหลือเพียงแค่ 2 ล้านฟอง พอแม่เป็นวัยรุ่น มีเมนครั้งแรกอะไข่แม่จะเหลือเพียงแค่2 ถึง 5 แสนฟอง ไข่มันหายไปเร็วมาก มันไม่ได้ถูกผลิตใหม่ชดเชยนะคะ และมันจะเริ่มตกทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือน และจะมีไข่ที่ใช้งานได้จริงประมาณ 200-400 ใบ มันก็จะถูกยกมาเป็นล็อตๆนะคะ สมมุติว่าเดือนนี้มันยกมาทั้งหมด 10 ใบ มันคัดมาแล้วอ่ะเป็นใบเล็กๆนะคะ ในรังไข่อาจจะอยู่ในรังไข่ข้างซ้ายสัก 5 ใบ อยู่ในรังไข่ด้านขวาสัก 5 ใบ มันยกมานะคะ ปรากฏว่า มันจะถูกฮอร์โมนเนี่ยนะคะคัดเลือกฮอร์โมนที่เป็นตัวกระตุ้นให้ไข่มีการเจริญเติบโตนะคะก็คือฮอร์โมนเอสโตรเจนทำให้ไข่เจริญเติบโตนะคะให้มันโตได้ขนาดแล้วก็สุกมี polar body เป็นไข่สุกพร้อมที่จะปฏิสนธิพอมันเป็นไข่สุกเอสโตรเจนมันจะสูงระดับหนึ่งมันจะไปบอกนะคะต่อมใต้สมองว่าไข่สุกแล้วนะไข่สวยแล้วนะไข่โตแล้วนะต่อมใต้สมองก็เลยปล่อยฮอร์โมนออกมาอีกหนึ่งตัวคือฮอร์โมน LH ซึ่งฮอร์โมน LH ตัวนี้แหละเป็นฮอร์โมนที่ทำให้ follicle หรือถุงไข่แตกออกพอถุงไข่แตกออกไข่ก็จะตกลงมาเพราะฉะนั้นการทำงานของวงจรการตกไข่มันอาศัยฮอร์โมนเพศหญิงหลายอย่างเป็นผู้หญิงเนี่ยจึงมีความท้องยากเพราะว่าในเรื่องของฮอร์โมนที่ไม่สมดุลด้วยเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับการตกไข่ปรากฏพอไข่ตกออกมามันก็จะตกได้แค่1ฟองค่ะจากเมื่อกี้10ฟองที่เข้าส่งประกวดใช่ไหมคะมันก็จะโต1ฟองเท่านั้นตามธรรมชาติเพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยก็จะมีลูกได้แค่ครั้งละ1คนนะคะเพราะฉะนั้นไอ้ที่ฟองที่มันตกเราก็ไม่รู้ว่ามันสมบูรณ์หรือเปล่าแต่ว่ามันตกมันอาจจะคัดให้โตแล้วก็ตกได้แต่ว่ามันอาจจะเป็นตัวที่มีโครโมโซมข้างในผิดปกตินะคะพอมันไม่ปกติมันก็จะไม่มีการปฏิสนธินะคะแล้วก็หายไปเลยหายไปเลยหายไปเลยจึงบอกว่าไอ้4ไอ้2ถึง5แสนฟองตอนที่แม่เป็นวัยรุ่นน่ะมันใช้งานจริงๆได้แค่200ใบเพราะว่าเวลามันยกมามันยกมาเป็นล็อตแล้วมันเลือกตัวเดียวพอมันไม่เลือกมันก็ฝ่อยิ่งอายุมากไข่ก็ยิ่งลดลงและคุณภาพไข่ด้อยลงอย่างมาก35 ปีจึงเป็นวัย cut off เพราะเขารวมมาแล้วนะคะปรากฏว่าจากงานวิจัยสืบค้นเนี่ยผู้หญิง35 ปีเนี่ยนะในโครโมโซมที่อยู่ในเซลล์ไข่ ผิดปกติแล้ว 50% ค่ะนี่คืองานวิจัยทั่วโลกอายุ 37 ปีนะคะจะมีความผิดปกติของเซลล์ไข่แล้วเนี่ยประมาณ 65-70% นะคะผู้หญิง 40 ตั้งใจฟังค่ะจะมีความผิดปกติของโครโมโซมไปแล้ว 90% ตัวเลขสูงมากจนน่าตกใจแต่ทำไมแม่ๆก็ท้องกันได้เห็นไหมคะก็ครูก้อยบอกแล้วว่าอยู่ที่ความมุ่งมั่นตั้งใจไม่ใช่วิธีการทำลืมเราต้องทำการบ้านนะคะบำรุงนะคะแล้วก็ใช้เทคนิคทางการแพทย์นะคะ
ขวาหนูจับอะไรอยู่
2 เช็คที่โครโมโซมคำว่าเช็คโครโมโซมคือไม่ใช่เราไปตรวจโครโมโซมอะไรเจาะเลือดอะไร
ดูนี่ไหม
หนูจับอะไรอยู่
นะคะพูดง่ายๆว่าถ้าเราทำเด็กหลอดแก้วเนี่ยนะคะเรานำตัวอ่อนเนี่ย
หนูจับอยู่
ไปตรงนู้นไป
ไปส่งคัดโครโมโซม
หนูจับอะไรมาไล่ด้วย
ถ้าเราคัดโครโมโซมเนี่ยไม่ค่อยผ่าน
หนูครูไม่ได้อยู่ด้วย
ก็แสดงว่าจริงๆมันก็มาจากอายุเรานั่นแหละนะมันต่อเนื่องกัน
นี่ครูไม่ได้
checklist ข้อที่3นะคะก็คือรังไข่เสื่อมคือถ้าเรารังไข่เสื่อมอันนี้จะไม่ทันหมดเลยรังไข่เนี่ยมันเป็นที่อยู่ของไข่เหมือนเป็นสภาพแวดล้อมอะเราอยู่ในที่ที่มีอากาศปลอดโปร่งเป็นบ้านที่สบายกับเป็นบ้านที่พังๆร้ายๆมีแต่มลพิษสภาพไข่ที่มันอยู่ข้างในอ่ะมันก็จะเสื่อมเหมือนกับที่อยู่ของมันรังไข่คือที่อยู่ไข่ก็คือสิ่งที่อยู่ข้างในถ้ารังไข่มันเสื่อมเนี่ยไข่มันก็จะเสื่อมด้วยคุณภาพไข่ก็จะด้อยลงอย่างมากนะคะรวมถึงจำนวนฟองไข่จะลดลงอย่างเร็วเร็วกว่าสถิติที่ครูก้อยพูดอีกวิธีการเช็คว่ารังไข่เราเสื่อมหรือไม่เสื่อมอ่ะหนึ่งนะคะอันนี้คือเช็คจากภายนอกก่อนนะคะคือมีลักษณะผิวแห้งนะคะคือแบบผิวไม่ลื่นไม่มีน้ำมันช่องคลอดแห้งนะคะไม่ค่อยมีมูกมีเพศสัมพันธ์แล้วรู้สึกเจ็บนะคะมีอารมณ์วูบวาบร้อนวูบวาบนะคะนอนไม่ค่อยหลับอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าผมร่วงนะคะดูแล้วไม่ค่อยเปล่งปลั่งเป็นผู้หญิงแล้วอะเริ่มแห้งๆแล้วอะอันนั้นอะคือเริ่มเข้าสู่วัยทองนะคะแต่ว่ามันไม่ได้สังเกตแค่ร่างกายนะคะควรที่จะไปเจาะฮอร์โมน เช็คฮอร์โมนรังไข่ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นบางทีสังเกตแต่เฉพาะกายภาพอาจจะไม่รู้นะคะถ้าอยากให้รู้จริงๆเลยว่ารังไข่เสื่อมไหมคือไปเช็คฮอร์โมนนะคะให้ไปเช็คฮอร์โมน3ตัวนี้นะคะ1ก็คือ FSH นะคะ Follicle Stimulating Hormone ค่ะฮอร์โมนตัวนี้เรียกว่าฮอร์โมนกระตุ้นรังไข่นะคะหรือฮอร์โมนรังไข่เป็นตัวบอกว่ารังไข่เสื่อมหรือไม่ฮอร์โมนตัวนี้ไม่ควรมีค่าเกิน10นะคะถ้าจะออกมาในช่วงที่มีประจำเดือนแล้วฮอร์โมนตัวนี้เกิน10แสดงว่าคุณกำลังก้าวเข้าสู่ภาวะรังไข่เสื่อมก่อนวัยแต่ถ้าประมาณ20นี่คือรังไข่เสื่อมแล้ว40นี่คือระดับแล้วเพราะฉะนั้นต้องดูว่าตัวเลขมันสูงกว่า10มากน้อยแค่ไหนนะคะ2ตรวจอะไรร่วมด้วยคะตรวจเอสตราไดออลนะคะตัวย่อคือ E2 นะคะก็คือฮอร์โมนที่แสดงถึงความเป็นหญิงค่ะถ้าตราบใดที่เรายังมีฮอร์โมนหญิงอยู่นะคะเราก็จะรังไข่ไม่เสื่อมนะคะไข่เราจะมีการเจริญเติบโตแต่ถ้าคนที่มีฮอร์โมนเอสโตรเจนต่ำนะคะต่ำประมาณ10ต่ำประมาณ5พวกนี้ไข่จะไม่โตฉีดยากระตุ้นไข่โดสหนักแค่ไหนก็ไม่ขึ้นนะคะเพราะว่าฮอร์โมนที่ใช้ในการกระตุ้นไข่ให้ไข่มีการเจริญเติบโตและพร้อมตกตามเกณฑ์คือฮอร์โมนเพศหญิงฮอร์โมนเอสโตรเจนฮอร์โมนตัวที่3ก็คือฮอร์โมน AMH นะคะฮอร์โมน AMH เป็นฮอร์โมนที่ประเมินว่าเรายังมีไข่ที่ spare อยู่ในรังไข่มากหรือน้อยนะคะเมื่อกี้ครูก้อยพูดถึงจำนวนฟองไข่แล้วนะคะเราอยากจะรู้ค่ะว่าณปัจจุบันเนี่ยอายุ38ปีเนี่ยนะอยากจะรู้จังเลยว่ายังมีฟองไข่เนี่ย spare อยู่มากหรือน้อยนะคะคนที่รังไข่เสื่อมเนี่ยนะคะไข่มันจะหายไปเร็วก็จะเป็นตัวบอกเลยค่ะฮอร์โมน AMH ไม่ควรต่ำกว่า 1.5 เจาะมาแล้วต่ำกว่า 1.5 แสดงว่ามีไข่น้อยนะคะต่อการกระตุ้น1รอบต่อไปนะคะ checklist อีกข้อหนึ่งนะคะดูว่าเราไข่น้อยไหมซึ่งครูก้อยบอกแล้วเช็คจากฮอร์โมน AMH พูดไปแล้วนะคะต่อไปเช็คเลยค่ะช่องคลอดแห้งไหมนะคะคราวนี้ช่องคลอดแห้งมันเกี่ยวข้องอะไรมันก็มีเพศสัมพันธ์แล้วมันก็เจ็บนะคะอีกอย่างหนึ่งแบคทีเรียพวกนั้นนะคะมันทำให้สเปิร์มตายมันก็ไม่ท้องธรรมชาติอีกอย่างหนึ่งมันแห้งเข้าไปถึงมดลูกเหมือนที่ครูก้อยบอกนะคะมันก็จะส่งผลให้ติดลูกยากซึ่งภาวะของช่องคลอดแห้งมดลูกแห้งก็คือภาวะวัยทองก่อนกำหนดนั่นเองก็คือภาวะรังไข่เสื่อม
นี่คือโฟลิกนะคะ
ขอสรุปนะคะเมื่อกี้ checklist ค่ะ5ข้อนะคะว่าเราแก่ไปไหม1เช็คที่อายุค่ะถ้า35ปีเป็นต้นไปเนี่ยนะคะให้รีบเข้าไปตรวจแล้วนะคะถ้า1ปีไม่ท้องนะคะเป็นวัย
ลอง
cut off นะคะคุณภาพไข่และจำนวนฟองไข่ลดลงอย่างมากนะคะ2คือในเรื่องของโครโมโซมที่มีความผิดปกตินะคะกรณีของคนทำเด็กหลอดแก้วนะคะเมื่อนำโครโมโซมเข้าไปตรวจคัดโครโมโซมแล้วดูเลยว่าโครโมโซมของ
ไหน
หนูเอาไปจีไฟ
เราเนี่ยมันเริ่มผิดปกติเยอะเนี่ยแสดงว่าเราแก่เกินอายุ3เช็คในเรื่องของรังไข่เสื่อมค่ะดูว่าเรารังไข่เสื่อมก่อนวัยไหมนะคะบางทีอายุยังไม่มากนะคะแต่ว่าเราแก่เพราะว่ารังไข่เราเสื่อมนะคะไปเช็คฮอร์โมน
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ลูกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
FSH นะคะเช็คฮอร์โมนเอสโตรเจนเอสตราไดออลนะคะแล้วก็เช็คฮอร์โมน
อย่ามองไป
AMH นะคะว่าเรามีไข่มากหรือน้อยแค่ไหนเราจึงได้รีบนะคะข้อ4ค่ะเช็คว่าเราไข่มากหรือไข่น้อยก็คือการเช็คฮอร์โมน
อย่ามองอย่างนั้นดิ
AMH นะคะข้อ5เช็คดูค่ะมดลูกแห้งไหมซึ่งมดลูกแห้งมันเช็คยากเช็คที่ช่องคลอดถ้าช่องคลอดแห้งผมแห้งหน้าแห้งผิวแห้งมดลูกก็แห้งติดลูกยากนั่นคือภาวะรังไข่เสื่อมก่อนวัยโอเควันนี้นะคะให้5 checklist นะคะว่าเราแก่เกินไปไหมที่จะท้องครูก้อยขออวยพรให้แม่ทุกคนนะคะบำรุงอย่างเคร่งครัดนะคะครูก้อยเชื่อว่าไม่ยากเกินไปนะคะตราบใดที่เราบำรุงนะคะตราบใดที่เรายังมีไข่แล้วก็ปรึกษาคุณหมออย่าพึ่งนะคะเชื่อว่าท้องได้ตามเคสเหมือนที่ยกตัวอย่างให้ดูเดี๋ยวหนูจะกินนมแม่บ๊ายบายเด็กจะกินนมแม่แล้วค่ะ
กินนะแม่ หนูจะกิน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อติดตามสาระดีๆที่เพจ Baby and Mom นะคะ